ก็ ก็กราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่รักนะครับทุกท่านนะฮะผมในฐานะตัวแทนของพรรคเสรีรวมไทยในฐานะท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับเมื่อกี้ก็ได้ฟังจากทางเยาวชนกลุ่มเยาวชนผู้เป็นเจ้าของแร่นะฮะฟังแล้วก็รู้สึกตกใจนะครับว่าเรานี่อาจจะต้องเสีย อาชญาบัตรพิเศษเนี่ยไปมากกว่าหนึ่งล้านไร่ นะครับจาก การเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมจากข้อพิพาทนะครับก็ฟังแล้วรู้สึกตกใจ ซึ่งจะพูดได้เลยนะว่าเป็นค่าอภิมหาโง่ นะครับเป็นค่าโง่ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนะครับซึ่งเรื่องอย่างนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช้มาตราสิบสี่ตามอำเภอใจนะครับพลเอกประยุทธ์ใช้มาตราสิบสี่ตามอำเภอใจมาตลอดทำให้เกิดปัญหามากมายในการใช้มาตราสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมจะขอเปรียบเทียบ เพียงกรณีหนึ่งนะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ท่าน ออกคำสั่ง ย้าย ท่านถวิลเปลี่ยนศรีนะครับโดยให้พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ เพียงแค่นั้นนะครับการออกคำสั่งศาลวินิจฉัยเนี่ยว่าการออกคำสั่งนั้นไม่ชอบ จึงให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านลองเปรียบเทียบกับกรณีนี้ดูนะครับการออกคำสั่งที่ไม่ชอบเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างมากมายขนาดนี้นะครับ เสียทั้งเกียรติยศเกียรติภูมิชื่อเสียงของประเทศเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับเสียทุกอย่างนะครับผลประโยชน์ของประเทศต่างๆนะครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคฝ่ายค้าน โดยท่าน หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องไปอภิปรายในสภาเพราะว่าตามมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ยก็ได้มอบหมายกันแล้วว่าเรื่องเหมืองทองอัคราเนี่ยจะเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ท่านควรนะฮะควรเลยที่จะต้อง เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างกล้าหาญนะครับ ต้องกล้าหาญกล้าที่จะรับผิดรับชอบ นะครับสมกับ คำนำหน้าชื่อท่านคำว่าพลเอกนะครับ ท่านต้องเป็นชายชาติทหารต้องรู้จักรับผิดรับชอบเมื่อกระทำผิดแล้วท่านต้อง ลาออก นะครับท่านต้องลาออกอย่าให้ประชาชนมากลด่าท่านอย่างนี้เลยผมคิดว่าท่านควรจะอายบ้างนะครับควรจะอายครับก็ฝากไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับทุกท่าน